เฮ้ยทำไร นั่งลง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง
นั่งลงไปดินั่งลง
นั่งลง
ตำรวจเปิดปฏิบัติการทลายปาร์ตี้เหมืองทอง หลังจากทราบว่ากลุ่มชายรักชาย รวมตัววิมานสวรรค์เปลือยกาย เสพยามั่วสวาท จึงส่งสายสืบ หุ่นล่ำกล้ามดีแฝงตัวเข้าไปจนทราบพิกัด นัดหมายที่ห้องสูทในโรงแรมหรู ชื่อดังย่านสุขุมวิท สิบสาม เมื่อทราบพิกัดแน่ชัด ตำรวจกว่า ห้าสิบ นาย บุกทลายห้องดังกล่าว พบชาย ยี่สิบเก้า คน เป็นคนไทย ยี่สิบแปด คน ฟิลิปปินส์ หนึ่ง คน สวมกางเกงในตัวเดียว เมื่อบุกเข้าไปตามห้องเล็ก พบการมั่วสวาทกันอยู่หลายห้อง โดยพบของกลางเป็นจำนวนมาก เช่น ยาไอซ์ ยาบ้า เคตามีน ยาอี ยาอีแบบน้ำ เข็มฉีดยาจำนวนมาก ไวอาก้า ยาป๊อปเปอร์ อุปกรณ์การเสพ และถุงยางอนามัยใช้แล้ว ถอดเกลื่อนกลาด เจลหล่อลื่น และพบคราบสีเหลืองเปราะ ตามเตียงมั่วสุม จึงทำการควบคุมตัวไว้ทั้งหมด จากการตรวจสอบพบว่ามีผู้ครอบครองยาเสพติดจำนวน สาม คน และตรวจปัสสาวะพบสารเสพติดจำนวน สี่ คน นำส่งพนักงานสอบสวนสน.ลุมพินี ส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบห้า ราย จัดทำประวัติและอยู่ระหว่างการซักถามขยายผล
เรื่องยาเสพติดนะ มันเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้ เรื่องอื่นๆเนี่ยยังพอรับได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ให้ไปสำเนียกตัวเองด้วย
ใครสมัครใจให้ตรวจสารเสพติดด้วยปัสสาวะยกมือ ค้างไว้ถ่ายรูป
พลตำรวจตรีธีรเดช รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เตือนภัยว่ายาป๊อปเปอร์ เดิมเป็นสารที่ใช้ในทางการแพทย์ แต่ปัจจุบันกลับถูกนำมาใช้ในทางที่ผิด โดยกลุ่มชายรักชายมักจะใช้เพื่อลดอาการบาดเจ็บ หรือการเจ็บปวดจากการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนัก เป็นการกระทำที่ผิด การใช้สารระเหยดังกล่าวต้องใช้ตามที่แพทย์สั่งเท่านั้น อีกทั้งจากการสืบสวนยังพบว่าผู้ที่จัดกิจกรรมนี้คือกลุ่มเดียวกันที่เคยถูกเจ้าหน้าที่จับกุมเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พื้นที่สน.ทองหล่อ ซึ่งก็เห็นได้ชัดว่าไม่ได้มีการสำนึกในการกระทำ
ลอตเตอรี่พลัสนกพลัสก็ได้ไลน์ก็ดี ซื้อง่ายทุกช่องทาง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ